ลิ้นเป็นอะไร ฮิ
เดี๋ยวมันปอกปากมันจะละมีลิ้น
ลิ้นเป็นอะไรลิ้น เป็นอะไร อยากดูดนมนี่ นี่ เดี๋ยวให้แก้มซื้อหัวจุกมาให้ชนุนเลยน่ะ หัวจุกดูดนมอ่ะ
เป็นแมวหลงเราก็สมแล้วที่ว่าเองเอามันไปเลี้ยงเนาะมันรู้ภาษา
โอ้ เอ้ย ทำไมต้องทำลิ้นอย่างนั้นล่ะ ฮะ ลิ้นน่ะเป็นไรลิ้น เออ
คนถ่ายคลิปชื่อว่าในไหมอายุ37 ปีเล่าให้ฟัง
ฮะ
ส่งให้ตุ้มดู
บอกว่าพระรูปนี้กับลูกศิษย์เนี่ยเดินบิณฑบาตเข้ามาในตลาดพอหญิงสาวเขาเดิน
เอายังไม่เอาเข่าอีก
บิณฑบาตด้วยเนี่ยนะคะก็ถามบอกว่านี่เป็นผู้หญิงหรือว่ากระเทยเนี่ย พิสูจน์ด้วยการแก้ผ้าให้ดูหน่อยสิก็เลยทำให้เกิด
เอาเข้าแล้วนะเอาดมน้องอะ
เตรียมดมกันเตรียมเลียเตรียมหลักกันแหละ
ความไม่พอใจคุณผู้ชมคะ และเห็นว่าพฤติกรรมเนี่ยที่ผ่านมาเรี่ยไรของ
เลียน้องแหละ
โอ้อยากเลียก็เลยเอาลิ้นออก
ปัจจัย
หลักน้อง
บิณฑบาตเนี่ยโยนทิ้งแม่ค้าชาวบ้านแถวนั้น
เฮ้ย
เบื่อแมววัน
ทราบดีว่าทำแบบนี้หลายครั้งแล้วแล้วก็พูดจา
น้องก็นอน
น้ำมันแก้มเลย
ส่วนรปภในคลิป
เนอะ
น้องก็นอนอาท้ายพี่มันเลียให้
นะคะจะเห็นว่าพยายามเข้าไปห้ามปรามนะคะก็เลยหยิบเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
พัดกันเลียตูดกันนั่นแหละอีกอะ
เชิญตัวมาคุยกันหลายครั้งแล้วแล้วก็หยิบของไหว้พระพิฆเนศที่หน้าตลาดโยนทิ้งชอบเดินถือของกินไปในตลาดในช่วงเย็นๆปกติแล้ว
น้องก็เลียให้พี่ เลียตูดเลียพุงให้กัน
โอ้
เขาไม่ฉันกันนะคะชาวบ้านเราพบเจอพฤติกรรมจนรู้ว่า
คิดว่าจะนวดยังไง
น้องทำปากว่ะ
ไม่น่าศรัทธาก็เลยไม่มีใครเนี่ยใส่บาตรนะคะ
แล้วก็ทะเลาะกัน
เราไปสอบ